ไม่สมหวัง นะครับ บอกแล้วไม่เชื่อว่ามันคือแป้ง นะครับนะต้องพูดสั้นๆนะครับขอใช้ภาษาของน้าค่อมเขาบอกว่าสบายดีนะครับ นะครับผมเชื่อแล้วครับว่ามันคือแป้ง มันไม่ใช่เฮโรอีนมันคือแป้ง นะครับนะฮะผมไม่ได้ติดคุกผมอยู่ในฟาร์ม สำหรับนักโทษวัยฉกรรจ์ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้แล้วก็ชัดเจนนะครับว่า นะครับผู้ที่ถูกร้องนะครับท่านผู้กองนี่ก็ยอมรับว่ามีคำพิพากษาให้จำคุกจริง นะในประเทศออสเตรเลีย นะครับนะเป็นกรณีการนำเข้าแป้งมันอะไรก็ว่าไปนะครับ พี่น้องก็ติดตามกันเรียบร้อยนะครับว่าผู้กองธรรมนัสหรือผู้กองนะครับคนดังของเรา นะครับวันนี้ศาลเป็นไงฮะ รัฐธรรมนูญตัดสินเรียบร้อยแล้วว่า นะ ไม่สิ้นสุดความเป็นสส ไม่สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี นะครับก็ได้ไปต่อนะฮะตำแหน่งต่อไปเท่าที่ผมทราบมา ข่าวลือนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ อาจจะได้เป็นแคนดิเดตเลขาธิการพรรคการเมืองพรรคใหญ่ ในรัฐบาล พอเป็นเลขาธิการพรรควันข้างหน้าถ้ามีผลงานก็จะเป็นหัวหน้าพรรค วันข้างหน้า ไม่แน่นะครับเราอาจจะได้มีนายกรัฐมนตรี แป้งมันก็ได้นะครับมันคือแป้ง นะครับเราประเมินคนอย่าง ผู้กองแป้งมันไม่ได้นะครับ แกเป็นคนที่มีปาฏิหาริย์ตลอดนะ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าชายคนหนึ่งที่เคยติดคุกอยู่ในต่างประเทศ ออกจากคุกมาแล้วมาเล่นการเมืองเป็นสส เป็นรัฐมนตรี วันข้างหน้าอาจจะได้เป็นเลขาธิการพรรควันข้างหน้าอาจจะได้เป็นหัวหน้าพรรคและอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน นะครับวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วเราต้องเคารพการตัดสิน นะท่านว่าไงก็ตามนั้นนะศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วนะครับว่า ผู้กองแป้งมันนั้น นะครับนะผู้กองแป้งมันนั้นติดคุก ในประเทศออสเตรเลียไม่ได้ติดคุกในประเทศไทย นะถูกศาลออสเตรเลียตัดสินก็ไม่ใช่ศาลไทย นะครับประเทศใครประเทศมัน ศาลใครศาลมัน คุกใครคุกมัน อำนาจ อธิปไตยของใครของมัน ติดคุก ถูกศาลตัดสิน ประเทศออสเตรเลีย ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอธิปไตย นะศาลไทยไม่จำเป็นต้องเชื่อตามนั้น ศาลใครศาลมัน ตัวใครตัวมันว่างั้นเถอะ นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้กองแป้งมันก็ ถือว่า ไม่เคยติดคุกตามคำพิพากษาของศาลไทย ในคดีนำเข้ายาเสพติด นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นสสก็ไม่สิ้นสุดลง นี่คือประเด็นแรกว่าแล้วก็จุกรู จุกรูจุกรูจุกรู นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้กองแป้งมันหรือผู้กองมันคือแป้งนะครับ ก็รอดข้อหาแรกเพราะอะไร ศาลที่ตัดสินจำคุกนั้นมันศาลออสเตรเลียไม่ใช่ศาลไทย นะแต่ละประเทศต่างมีอธิปไตยเหนือดินแดน นะครับ คำพิพากษาของศาลออสเตรเลียจะมาใช้กับประเทศไทยได้ไม่ได้เพราะมันคนละประเทศ คุกที่ติดก็คุก คนละประเทศนี่ประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรต้องผูกพันอะไรต่างๆไม่ต้องผูกมัด ก็ไม่ถือว่าเคยติดคุกตามคำพิพากษาศาลไทยในคดีนำเข้ายาเสพติด นะครับอันนี้ข้อหาแรกก็รอดไป ก็ดีใจด้วยนะครับท่านผู้กองแป้งมันนะครับมันคือแป้งจริงๆผมเชื่อแล้วตอนแรกผมไม่เชื่อนะแต่ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่ามันคือแป้ง นะครับท่านพูดถูกแล้ว ประเด็นที่สอง นะครับ เมื่อความเป็นสสก็ไม่สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี ก็อาศัยเหตุอย่างเดียวกันคือ ต้องถูกจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด นะครับ ในประเทศไทยเมื่อ ไปติดคุกในประเทศออสเตรเลีย มันก็ไม่เกี่ยวกับประเทศไทย นะครับ ความเป็นรัฐมนตรีมันก็เป็นไงไม่สิ้นสุด นะครับก็เป็นต่อไปครับ นะครับ นะก็ผู้กองแป้งมันก็ได้ไปต่อ ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยต่อ เป็นสสต่อไป ก็แสดงความยินดีกับผู้กองด้วยนะครับ นะครับ นะ จุกรูนะครับจุกรูฮะ ก็ ผู้กองก็รอด นะครับก็ยินดีด้วยนะครับผู้กองครับ นะครับอนาคตผู้กองก็จะไปไกลนะผู้กองก็คือเส้นเลือดใหญ่ของพรรคการเมืองใหญ่ นะครับ นะผู้กองก็เคยกล่าวไว้นะครับนะ ว่าเป็นบุคคลสำคัญของพรรคการเมืองใหญ่ นะขาดไม่ได้ครับคนนี้เป็นคนสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นผู้กองก็รอดครับยินดีด้วยนะครับผู้กองครับ จุกรู จุกรู นะครับ นะก็ยินดีนะครับ นะ ก็หลังจากศาลตัดสินเสร็จก็ทุกคนก็เป็นไง ต้องยอมรับมัน วิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้ นะถ้าวิพากษ์วิจารณ์ไปก็จะกลายเป็นดูหมิ่นศาลไม่เคารพศาล ไม่ยำเกรงศาลก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล เพราะฉะนั้นเราก็เป็นไง ก็ยอมรับไป นะศาลตัดสินแล้วก็ผูกพันก็ตามนั้นผู้กองก็รอดแล้วสบายวันนี้ก็คงฉลองกัน เต็มที่แล้วมั้ง นะครับ ไม่รู้จะว่ายังไงก็ตามนี้นะครับ นะตัดสินคราวนี้ใช้เวลา15 นาทีเอง15 นาทีจบเลยเรียบร้อยนะครับนะสบายผู้กองสบายแล้ว นะสบายเนื้อสบายตัวไปแล้วผู้กอง นะครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะผู้กองเคยติดคุกในออสเตรเลีย นะครับ เกี่ยวกับเรื่องคดียาเสพติด ถือว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ นะครับเพราะว่าคนเป็นสสก็ไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคนเป็นรัฐมนตรีก็ไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพราะฉะนั้นเมื่อเคยติดคุกคดียาเสพติด ทำอะไรไม่ได้เลยหรือ นะผู้กองยังสามารถเป็นสสเป็นรัฐมนตรีได้ต่อไปหรือทั้งๆที่เคยติดคุกเกี่ยวกับคดียาเสพติดในต่างประเทศ ก็ได้ข่าวมาว่า พรรคก้าวไกล นะครับและสสฝ่ายค้านก็จะไปยื่นเรื่องต่อปปช.ต่อไป นะครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้น ผิดมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าพรรคก้าวไกลจะไปยื่นยังไงเมื่อไหร่แต่เท่าที่ทราบก็จะรีบไปดำเนินการยื่นต่อ นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ทาง Facebook ก็ 3,700 YouTube 1,400 TikTok 262 ก็คงจะต้องไปยื่นปปช.นะครับว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมคล้ายๆกับคดีของคุณเอ๋ปารีณาก็พลังประชารัฐเหมือนกันซึ่งปปช.ยื่นต่อศาลฎีกาแล้ว และให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ อันนั้นโดนกล่าวหาว่าบุกรุกป่าเข้าไปเลี้ยงไก่ นะครับ คดีนี้ก็พรรคเดียวกันผู้กองแป้งมันก็อยู่พรรคเดียวกัน นะครับ นะก็ดูนะครับว่าปปช.จะว่ายังไงว่าการไปติดคุกในต่างประเทศ ถือว่าผิด จรรยาบรรณไหม หรือว่าการทำผิดจรรยาบรรณทำผิดกฎหมายต้องทำในประเทศเท่านั้น ถ้าใครไป ทำผิดในต่างประเทศไปค้ายาไปทำชั่วทำเลวในต่างประเทศ ก็ ไม่ถือว่าผิดจรรยาบรรณใช่หรือไม่ นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเราจะตีความกันแบบนี้หรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับ ดูแนวการตีความของปปช.ต่อไปนะครับวันนี้การตีความศาลรัฐธรรมนูญจบไปแล้วเราไม่ต้องพูดถึงนะ เหลือแต่เพียงว่าการตีความของ ปปช.จะตีความว่าการกระทำผิด นะหรือการกระทำชั่วร้ายอะไรต่างๆในต่างประเทศจะถือว่าทำผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมก็ดูกันต่อไป ติดตามกันต่อไปว่าพรรค ก้าวไกลจะไปยื่นเรื่องของผู้กองแป้งมันต่อปปช.แล้วก็ปปช.จะมองว่าการทำผิดการทำชั่วการทำผิดกฎหมายในต่างประเทศถือว่าผิดจริยธรรมไหมหรือว่าการทำผิดจริยธรรมต้องทำเฉพาะในประเทศทำชั่วต้องทำในประเทศทำชั่วต่างประเทศไม่มีความผิดติดคุกต่างประเทศไม่มีผล เราจะตีความกันแบบนั้นหรืออย่างไรก็ดูกันต่อไป นะไอความคิดเห็นของผมส่วนตัวเนี่ยการทำผิดจริยธรรมเนี่ยในต่างประเทศหรือในประเทศผมว่าก็ผิดจริยธรรมเหมือนกัน นะครับ นะแต่ความ ทำความเห็นผมนะแต่คนอื่นจะคิดยังไงไม่ทราบ